ด่วนอุตุประกาศคืนนี้เจออีกพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ติดตามอัปเดตในด้านของพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงนี้รวมถึงในด้านของผลกระทบจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ก็เป็นภาพจากฝนตกลงมาอย่างหนักที่บริเวณพื้นที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีก็คลายร้อนนะครับแต่ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายเนื่องจากระบายไม่ทันเหตุจากฝนตกลงมาอย่างหนักรวดเร็วและรุนแรงก่อนที่กลุ่มฝนจะเคลื่อนไปนะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบายอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮานอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ 8 มีนาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ 8 มีนาคม 2568 ภาคกลางบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม เพชรบุรี ส่วนภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ส่วนที่ขามสแกแสงนครราชสีมานะครับในบางจุดก็มีน้ำท่วมขังนะครับ น้ำท่วมล้นคันแทนาเลยนะครับ ไหลเข้าท่วมไร่อ้อยของชาวบ้าน รวมถึงท้องทุ่งนาขาวโพลนไปด้วยน้ำเลยนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ซึ่งนะครับชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นฝนแรกแห่งปีที่ตกได้น้ำได้เนื้อกันเลยนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณสุมนสายแสงจันทร์
ตกคักตกแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ดูน้ำตกน้ำไหลแม่เอ้ย หมดวันหมดคืน ไม่ได้ไปไหนเลย นอนอยู่แต่น้ำนี่แม่กระท่อมมา โอ้ย ดูตัว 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 ดูมันไหลไปไหนนู่นน่ะ ตกแรงจริงๆ จะกี่ชั่วโมงอะ เป็นวันเป็นคืนเลยนี่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมอ้อยหมดเลย มาดู มาดู มาเล่นน้ำเร็ว หาจับปูจับหอยกันสนุกสนานแท้ๆ โอ้ นี่แหละของปีแรกเลยแหละ ไอ้ที่แรกของปีนี้เลยแหละ ฝนตกแรง นี่แหละครั้งแรกของปีนี้นะ มันร้อนอ้าวคักแน่เนาะ โอ้ย ชื่นใจ ฝนตกมาแล้ว โอ้ย มีแรง มีแรง
ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ทางตอนบนของภาค โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 15-24 องศา และสูงสุด 31-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง บางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศา และสูงสุด 25-31 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดลพบุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 30-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันตอนล่างของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ